การมีความหวังเนี่ยมันจะชุบชูใจของเราขึ้นมาอีกครั้งนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราหรือว่าอะไรก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นกับเราอยู่ เราจงฝึกตัวเองให้มีความหวังกับทุกๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น จะดีจะร้ายยังไงก็จงมีความหวังไปในทางที่ดีเข้าไว้ ฝึกตัวเองให้เป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดี เออ ใครจะว่าโลกสวยยังไงก็ช่างเขา เราจะฝึกตัวเองให้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี อย่างน้อยๆเลยนะ การมองโลกในแง่ดีอ่ะ มันเป็นการรักษาจิตและใจของเรา ให้สุขใจ ให้เย็นใจ ให้สดใส ให้เบิกบาน ให้เชื่อมั่นในสิ่งดีๆ มีความหวังครั้งใหม่ เฮ้ย ชีวิตมันสร้างใหม่ได้ ทุกอย่างมันสร้างขึ้นมาใหม่ได้ เราทำให้มันดีที่สุดได้ ในตอนเนี้ย เรายังมีชีวิตอยู่ ยังไงเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้พบเจอสิ่งดีงามมากมาย เออ ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ยังจะมีโอกาสที่แบบ เฮ้ย เราจะสามารถแบบเป็นร่มโพล่มไทรให้กับครอบครัวของเราให้กับคนที่เรารักได้ จงมีความหวัง อย่างน้อยๆ มันก็รักษาจิตรักษาใจของคุณไม่ให้ตกเป็นทาสของความเครียด ซึ่งมันนำพามาด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมาย ทำให้คุณไม่ตกเป็นทาสของโรคซึมเศร้า ทำให้คุณไม่ตกเป็นทาสของโรคแพนิค คุณรักษาจิตรักษาใจของคุณด้วยการมีความหวัง ด้วยการมองโลกในแง่ดี มันโคตรแบบโคตรดีเลยนะ ถ้าคุณรู้ในเรื่องเนี้ย คุณจะเป็นคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ย มันแจ่มใส มันสดใสทั้งจิตกายใจอะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ